นี่ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ก็จะใช้อีแต๋นซิ่งเดินทางไป อ่า ทางลับนะครับ ก็จะซิ่งๆเหมือนเดิมครับอีแต๋นซิ่ง บอกตัว วีล้อเลยนะครับ นี่ก็ยังไม่เคยขับมาทางนี้นะครับ โอ้เสียงลั่นเหมือนเดิม เดี๋ยวต่อไปก็จะมีโปรเจกต์ทำท่อใหม่อยู่นะครับ ว่า จะเอาเสียงไปทำนองไหนก็ยังคิดไม่ออกนะครับ ก็จะไปหาข้อมูลก่อนนะครับ เส้นทางก็จะคดเคี้ยวหน่อยนะครับ เป็นทางลุกลังนะครับ ก็ อาจจะสั่นสะเทือนบ้างนะครับ ขออภัยด้วยครับ เสียงแสบมากครับ ก็ขึ้นเนินนะครับ เป็น ที่ราบ เนินนะครับ เอา โอ้เลี้ยวโค้งครับ เกือบหักศอก เป็นเส้นทางที่ใช้โชคหนักมากครับ ขับแรงจริงๆครับ เกือบหลุดทางเลี้ยวนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ย ทางกระโดดโลดเต้นมาก อืม ไม่รู้ว่ามีหมาหรือเปล่านะครับ หมาจะวิ่งไล่ไหม โอ้ หมาไม่เห่านะครับ โอ้มี เครื่องใช้ในการเกษตรเยอะนะครับ มีใครอยู่ไหมเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ หาเจ้าของบ้านอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนครับ ไม่ได้นัดกันนะครับ หาคนไม่เจอเลยครับ ครับล้อเตี้ยเหมือนเดิมครับ ครับฝุ่นจับเต็มครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และผมจะทำต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ